โยพวก
ว่าไง
อุ้ย
จริงอ่ะ
มันยิงแล้ว
ยิงกับพวกมันยิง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 
โอ้โหมันเอาปืนอะไรมาเล่นมาน่ะ
รัวมากพวก
ไม่มีตำรวจเหรอ
มันอยู่ตรงไหนวะ
ไม่ฉันอยู่ในฮูดแล้วมันกระพริบกระพริบวะ
แม่งกับพริบชิบหายแล้วว่ะตรงเนี้ย
ใช่เหรอพวกโอ้โหมันจะมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
ไหนลอง เอฟ สิบเอ็ด เอฟ สิบเอ็ด แล้วโล
อยู่ไหน อยู่ไหนกันอ่ะ
ร้านเสื้อร้านเสื้อ
ข้างในร้านเหรอ
นอกร้านนอกร้านมันยิงจากไหนไม่รู้อะ
รวมกันนะอยู่รวมกันนะพวก
หลังงูสองตัว
อยู่หลังมันอยู่หลังเต็มเลยพวก
หลังงูสองตัว
มันรอเราไปอ่ะ
ใช่
สองสามตัวเลยเมื่อกี้เนี้ย
ทำอะไรกันอ่ะพวก
มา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 
ลูกโม่นะระวังลูกโม่ระวังลูกโม่นะเสีย
หลังหูขีบพวก
เฮ้ยมันอยู่ในพุ่มหญ้าป่ะเมื่อกี้เนี้ย
มันมันมันขับรถอยู่ยิงยิง ค้างอะไรไม่รู้
มันมันจะอ้อม
เฮ้ยมีมอไซค์มีมอไซค์ซ้ายมือมอไซค์ซ้ายมือมอไซค์ซ้ายมือ
อยู่ไหนกันนะพวกอยู่ไหนกันน่ะ
คลิปอยู่คลิปอยู่คลิป เป็นตัวตัวไปเอาเป็นตัวตัวไป
มันไปแล้วมันหนีอ่ะ
หลังนู้นหลังนู้นออโต้ออโต้เต็มเลย หลังนู้นตรงรถเราอะ อยู่กันเป็นกลุ่มไว้พวกเราอะ
ไอ้ฉันโดดไม่ขึ้นวะ
ลงไปหนึ่งลง
พวกดูหน้าฮูดมาหน่อยพวกหน้าฮูดมันมี
ลงไปหนึ่งลงไปหนึ่งแล้ว
เต็มเต็มถอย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 ตั้งตั้งหลักก่อนตั้งหลัก พวกเรารวมกันหน่อยรวมกันหน่อย
ฉันยิงอยู่เจ็บมาก
ยิงยิงไปยิงไปใครยิงได้ยิง อาจินล่วงอ่ะอาจินล่วงอะไรอาจินล่วง แต่ก็เรามาช่วยพวก
What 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 bitch what you bitch
กำลังไปนะพวกไปถึงแล้ว
โอ้โหมันเอาปืนหนักมาเลยเว้ย
มันดำมาแล้วพวก
ปืนหนักมาเลยเว้ย
อยู่ฝั่งไหนกันนะอยู่ฝั่งไหนกันนะ
เจ็บหมดเลย
เดี๋ยวไม่มาพวก
เอาปืนหนักมาไว้พวก
เดี๋ยวถอยต่อ
ถอยล่นถอยล่นทีละนิดถอยล่นทีละนิด
หอมาพวกหอมา
อ๋อใครวะน่ะ
ฮอลวดฮอลวด
ขับไปด้านหลังเลยพวก
อี
มันอยู่ไหนกันน่ะ
นี่เลยพวกข้างหน้าเลย
แบบว่า
โอ้ยาฉันไม่พอว่ะ มันปืนหนักกันน่ะ
ยิงเหรอ ยิงเหรอว่า
หลังรถขี่ไปเล็ก
โยโย่มากีบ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 เอาของมาเอาของมาพวก
ด่วน เอาของมาเลยด่วนพวก
มู มูใช่ไหมว่ามูใช่ไหมว่า
ใช่ใช่มันเล่นของหนักแต่เอาเราธรรมดาพอมีตำรวจ
โอเคโอเค
ถ้าตำรวจยิงฉันน่ะ ยางฉันแตกอ่ะให้ตายอ่ะ
รู้รวมรวมรวมก่อนพวกเราอยู่ไหนเอที่อยู่ไหนมันมารวมกับฉัน
ตรงไหนกันน่ะพวกเราอยู่ตรงไหนกันน่ะ
ฉันอยู่ตรง แป๊บนึงนะ ตรงตรงแถวสะพานข้ามไปฟูดมันอะ แถวโดมอะเก้าศูนย์ศูนย์แปดอะพวก โอ้ตำรวจอยู่หน้าฉันเลยว่ะ โอ้ให้ให้ให้ตำรวจไปเลดมันดีกว่าให้ตำรวจไปเลดมัน
อยู่ไหนกันนะตอนเนี้ย
ตำรวจอยู่ตรงสะพานตัวหนึ่งกำลัง
บอกอยู่หลังฮูดฮูดนะ
เดินติ๊กติ๊กติ๊ก
Shit bitch man nigga.